เพราะฉะนั้นคำว่าวุฒิสภานี่เป็นสภาสูง แต่สภาสูงเนี่ยถามว่าหัวหน้าพรรคบางพรรคเนี่ยกระทำผิดไหมที่ได้สั่งการให้นายอำเภอ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งระดับอำเภอเนี่ย รับผู้สมัครบางคนน่ะขายข้าวแกงก็มาเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ บางคนก็ขับรถก็มาเป็นสื่อสารมวลชนได้ ดิฉันเห็นว่ามันสมควรที่จะต้องยุบพรรคนี้ มันสมควรที่จะเป็นโมฆะในการเลือกสวครั้งนี้ ถ้าประเทศไทยยังอยู่ภายใต้การครอบงำของบางพรรคบางสีบางกลุ่มเนี่ย ดิฉันมองไม่ออกว่าอนาคตประเทศเราจะเป็นยังไงค่ะ วันนี้มายื่นเรื่องยุบพรรคภูมิใจไทย กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง เนื่องจาก หัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรค แล้วก็สมาชิกพรรคได้กระทำความผิด ตาม รัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยการได้มาซึ่งสว ซึ่งมีหลักฐานมีพยาน มีความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง อ้างยี่ในเรื่องการฟอกเงิน และในเรื่องพฤติกรรมทั่วไปที่เราทราบดีนะคะ ตัวสำคัญวันนี้ที่ดิฉันจะมาร้องก็คือ ชัยชนกชิดชอบ ซึ่งเป็นลูกของเนวินชิดชอบ ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรค ซึ่งมีกระบวนการแล้วก็สามารถที่จะเห็นเส้นทางการเงินได้ดี แล้วสิ่งสำคัญก็คือหัวหน้าพรรคค่ะ หัวหน้าพรรค ชื่ออนุทินชาญวีรกุล ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ถ้าจะมองเห็นว่าดิฉันมีหลักฐานว่า เมื่อเลือกตั้งสวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้เรียกสว ที่ผ่านการเลือกตั้งได้รับการรับรองเข้าไปที่โรงแรม หนึ่ง ชื่อว่าภูแมน เพื่อให้สวเหล่านั้น ได้เขียนใบลาออก เพื่อที่จะเป็นหลักการว่า พวกนี้จะต้องอยู่ภายใต้การสั่งการของพรรคภูมิใจไทยค่ะ และอีกท่านหนึ่งซึ่งมีความผิด ที่เข้าองค์ประกอบก็คือ คุณสุขสำรวยนะคะ ซึ่งเป็น3คนที่ดิฉันเอาความผิดมาให้กับกกต.เพื่อประกอบการพิจารณายุบพรรคการเมือง แล้วก็เสนอ ต่อศาล รัฐธรรมนูญต่อไปนะคะ ในวันนี้ดิฉันคิดว่าบ้านเมืองไม่ใช่ของเราคนเดียว ถ้าหากสวทั้งหลายมีสิทธิ์ <coughs> ที่จะเลือกปปช. มีสิทธิ์ที่จะเลือกกกต.มีสิทธิ์ที่จะเลือกกสทช.
แล้วถามว่าบ้านเมืองจะอยู่อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดิฉันเห็นว่าเราเป็นคนไทยด้วยกัน เราจะไม่ยอมให้กระบวนการเหล่านั้นมาทำลายประเทศไทย มาทำลายประชาธิปไตย มาทำลายรัฐธรรมนูญของไทยนะคะ สิ่งที่ดิฉัน ไม่เคยมีเรื่องที่โกรธแค้นหรือมีเรื่องขัดข้องหมองใจกับบุคคลเหล่านั้น แต่ดิฉันทำในฐานะที่ดิฉันเป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่เห็นกระบวนการเกิดขึ้นนั้น มัน อุกอาจและมันก็ไม่เกรงกลัวฟ้าดิน ไม่เกรงกลัวกฎหมาย ไม่เกรงกลัวกระบวนการยุติธรรม และณวันนี้ที่เราเห็นแล้วว่า 134 คน หรือกระบวนการเลือก องค์กรอิสระ บางคนเป็นคนดีมากค่ะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ก็หลุดไปจากการที่ฟังคำสั่งของบางสีบางคน อันนี้ประเทศไทยจะอยู่ยังไงคะ ถ้าหากต่อไปในอนาคต ใครทำผิด ใครทุจริต ใครคอร์รัปชัน ก็มีการยกคำร้องถ้าหากเขาเป็นคนเลือกปปชเนี่ย เขาเป็นเลือกกกต.เขาเป็นคนเลือกกสทช.เนี่ย บ้านเมืองจะอยู่ยังไง ดิฉันจะเห็นว่าอ้าวเขากระโดงก็จะไม่ผิดละ เขาใหญ่ก็จะไม่ผิดละ หรือจนกระทั่ง รัฐสภา 20,000 ล้านน่ะ ที่มันไม่ได้มาตรฐาน ก็ไม่มีความผิดหรอคะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันค่ะ ดิฉันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร ต่อให้ เป็นโมฆะหรืออะไรก็ช่าง ดิฉันคิดว่าดิฉันพอแล้ว ไม่ต่อสู้เพื่อตัวเองจะได้เป็นสวนะคะ แต่ดิฉันต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรม และอยากจะให้คนกลุ่มนี้พวกนี้ได้รู้ว่ามันก็ยังมีคนไทยที่ออกมายืน ต่อสู้เพื่อประชาชน ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยบ้านเมืองจะอยู่ยังไง บ้านเมืองจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดมีแต่กระบวนการทุจริต ขาดการตรวจสอบ ขาดการรับผิดชอบนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าวุฒิสภานี่เป็นสภาสูง แต่สภาสูงเนี่ยถามว่าหัวหน้าพรรคบางพรรคเนี่ยกระทำผิดไหมที่ได้สั่งการให้นายอำเภอ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งระดับอำเภอเนี่ย รับผู้สมัคร บางคนน่ะขายข้าวแกงก็มาเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ บางคนก็ขับรถก็มาเป็นสื่อสารมวลชนได้ แล้วหลายต่อหลายที่คุณสมบัติไม่ตรง นั่นคือการรีคูดคนตั้งแต่แรกมันผิด ผิดเพราะใคร ผิดเพราะกระทรวงยุติธรรม กระทรวงมหาดไทยได้สั่งให้นายอำเภอน่ะเซ็นรับรอง คนเหล่านั้นมาก่อน แล้วหลายจังหวัด 3,000 4,000 คน กระบวนการนี้ที่จะคัดคนอื่นที่เข้ามาไม่สามารถที่จะเข้ามา สมัครสวได้ เพราะในการเลือกตั้งเขาเลือกเขาเอง อาชีพละ200คน 20 อาชีพ 4,000 คนอย่างเงี้ย นายกนายขอมาสมัครก็โดนดีดออก ไม่ได้เป็นสวนะคะ มีแต่เขาล้วนๆจนกระทั่งระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศ กระบวนการเหล่านี้มันท้าทายคนไทย มันท้าทายกระบวนการยุติธรรม และมันทำลายประชาธิปไตย อันนี้ดิฉันคิดว่าพรรคบางพรรคเนี่ย ทำลายประชาธิปไตย ทำลายประเทศไทย ดิฉันจึงเห็นสมควรว่า โอเคล่ะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคนบางคน ก็ได้ร่วมกระทำความผิดด้วย โดยมีการเส้นทางทางการเงินนะคะ ที่เรามองเห็น แล้วก็หัวหน้าพรรค บางพรรคหรือพรรคภูมิใจไทย ก็มีพฤติกรรมที่ส่อแสดงให้เห็นว่าคุณมีการรู้เห็น คุณมีการบงการกระบวนการเลือกตั้งสว ซึ่งเรามีหลักฐานมากมายค่ะ ดิฉันเห็นว่ามันสมควรที่จะต้องยุบพรรคนี้ มันสมควรที่จะเป็นโมฆะในการเลือกสวครั้งนี้ ดิฉันเห็นว่า ขนาดสมัยก่อนเนี่ยจ้างพรรคเล็กมาลงก็เป็นโมฆะนะคะ หรือหันหน้าหันหลังไม่ถูกกับ หน่วยเลือกตั้งก็เป็นโมฆะ แต่อันนี้เนี่ยเป็นความผิดที่ยิ่งใหญ่ เป็นความผิดที่มโหฬารมาก มันช็อกคนทั้งประเทศและช็อกดิฉันด้วย ดิฉันคิดว่าดิฉันจะยืนเพื่อจะต่อสู้ในเรื่องนี้นะคะ ดิฉันไม่ได้เกรงกลัวอิทธิพลของใคร ไม่ได้เกรงกลัวอะไรค่ะ ดิฉันคิดว่าดิฉันก็เป็นแค่คนไทยคนหนึ่ง เป็นพลเมืองไทย ก็ต้องยืนหยัดปกป้องประเทศไทยค่ะ ถ้าประเทศไทยยังอยู่ภายใต้การครอบงำของบางพรรค บางสีบางกลุ่มเนี่ย ดิฉันมองไม่ออกว่าอนาคตประเทศเราจะเป็นยังไงค่ะ ทั้งองค์กรอิสระทั้ง7องค์กรเนี่ยอยู่ใต้เงื้อมือเขาเนี่ย มันมองไม่ออกเลยค่ะ มีอะไรจะถามไหมคะ
ที่บอกว่าเรียกไปที่โรงแรมพูลแมนแล้วก็ให้เซ็นใบลาออกนี่ลาออกอะไร
ลาออกจากการเป็นสวค่ะ
คือเหตุผลคืออะไร
ผลก็คือเขาเรียกสวที่ได้รับการเลือกตั้งแล้ว ได้รับการรับรองแล้ว เป็นสวเต็มตัวแล้ว แต่เขาก็กลัวคนพวกนี้เนี่ยไม่ทำตามคำสั่ง ถ้าใครไม่ตามคำสั่งก็มีเรื่องต้องลาต้องได้ออกเลยเขา
เหมือนเก็บใบไว้ก่อนเนี่ย
ใช่ค่ะ เขาเรียกมาแล้วก็ให้เซ็นใบลาออกก่อน เพื่อถ้าคนคนนี้ทำ ผิดจากที่เขาสั่งไป เขาก็จะยื่นใบลาออกคุณก็ออกทันทีค่ะ
แล้วอย่างนี้เรามีหลักฐานอะไรบ้างไม่รู้
ก็มีค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่กล้าพูดนะคะ
หลักฐานที่ว่านี่คืออะไรครับใบลาออกหรือว่าอะไรหรือว่า
ยกตัวอย่างได้มัดได้ไหม
หลักฐานที่ว่านี้ก็มีรูปถ่าย
คลิปเสียงหรือว่าอะไร
มีคลิปเสียง แล้วก็มี ถ่ายที่เขามาเซ็นลาออกค่ะ ค่ะ
แล้วกรณีของเส้นเงินที่บอกว่าไปโยงกับคุณชัยชนกชิดชอบนี่เป็นหลักฐานอะไร
หลักฐานในการโอนเงินนะคะ หลักฐานในการจัดตั้งคนในจังหวัดบุรีรัมย์แล้ว เลขาธิการพรรคเนี่ยก็มี มันโยงได้โยงการเส้นทางการเงินซึ่ง ทาง
อยู่ในขั้นตอน
อยู่ในขั้นตอนซึ่งซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ก็จับได้หมดค่ะว่า คุณโอนเงินให้ใครอะไรอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ดิฉันมั่นใจ
เป็นชื่อของคุณชัยชนกโอนไป
ใช่ใช่ค่ะใช่
เป็นชื่อบุคคลหรือบริษัท
โอนไปที่เครือข่าย
ก็มีเครือข่ายค่ะ อันนี้ก็ยังไม่สามารถพูดได้แต่ว่ามีแน่นอนค่ะ ค่ะ มีสาวถึงแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้มีหลักฐานอะไรที่เอามายื่น
หลักฐานเนี่ยคือดิฉันจะ ยื่นก่อน แต่คือหลักฐานจะนำมาให้ทีหลังนะคะ ก็มีค่ะ คือมั่นใจว่ามีหลักฐานแน่นอนค่ะ
คือวันนี้ที่เรายังไม่เอาหลักฐานมายื่นพร้อมกับ
ถึง
ทางนี้เนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าก็กลัว ว่าคือ ทุกองค์กรมันก็มี ทั้งฝ่ายเขาฝ่ายเราเป็นธรรมดานะคะ แต่ในเมื่อเรียกดิฉันมาชี้แจงดิฉันจะนำมาพร้อมกับดิฉันชี้แจงด้วยถ้อยคำค่ะ
ไอ้คลิปที่ว่าเซ็นใบลาออกเนี่ยเป็นคลิปเสียงหรือว่าคลิปภาพเลยครับ
เป็นภาพด้วยเสียงด้วยค่ะ
อันนี้คือเอามาจากไหนครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ย
เอามาจากไหนก็คิดว่า เอามาจากที่เชื่อถือได้ แล้วก็มีก็ได้เห็นจริงค่ะ ว่า คุณอนุทินได้เรียกสว เหล่านั้นเข้าไปที่โรงแรมพูลแมนจริงๆ ค่ะ
เป็นการรวบรวมมาจากหลาย ๆ คนไหมคะคลิปหรือว่ามาจากต้นทางคนเดียวกัน
อ๋อ ก็มีผู้หวังดีหลายคน ก็มีคนช่วยหลายคน เขาอยากให้เราสู้เพื่อประเทศไทย แล้วก็พอดูแล้วดิฉันก็มองว่าสู้ได้ แล้วชัดเจนค่ะ เข้าองค์ประกอบความผิดชัดเจน
การออกมาเปิดหน้าแบบนี้เลยอะเอ่ยชื่อบุคคลออกมาครบเลย
ค่ะ
ไม่กลัวถูกเขาฟ้องกลับอะ
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าดิฉันคิดว่าการติติงเพื่อประโยชน์สาธารณะไม่ผิดนะคะ แล้วดิฉันไม่ได้จะทำเพื่ออะไร ดิฉันทำเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติว่าในอนาคตเนี่ยองค์กรอิสระทั้ง7องค์กรเนี่ยถูกครอบงำโดยกลุ่มบุคคลเหล่านั้นมัน เกิดราคา ขึ้นความถี่หรืออะไรเนี่ยกสทช.เขาตั้งเนี่ย มันจะกระทบประชาชนไหมนะคะ แล้วก็หลายหลายอย่างไม่ว่ากกต.เขาก็จะตั้ง พอจะตั้งเนี่ยใครทุจริตเลือกตั้งเอาวิ่งมายังพรรคนี้ ก็รอดหมดอย่างเงี้ยบ้านเมืองจะอยู่ยังไงคะ
สวที่จะเซ็นใบลาออกนี่กี่คนนะครับ
อ๋อเยอะค่ะ เยอะมากเลย
หลักร้อยคนนะครับถึงครับ
วันนั้นที่มาน่ะ วันนั้นไม่ถึง100แต่ก็เยอะนะคะ แต่ก็มาเรื่อยๆค่ะ
ทยอยกันไปลงรายงานตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ คือรายงานตัวเสร็จแล้วรับรองแล้ว ก็จะต้องเข้าไปเจอ ผู้หลักผู้ใหญ่
เรามีหลักฐานชัดเจนถึงคุณอนุทินเลยเหรอ
ใช่ก็เป็นอนุทินเลยค่ะ
หลักฐานของคุณอนุทินนี่เป็นภาพ
ที่อยู่ในโรงแรมพูแมนเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ก็ชัดน่ะ ไม่ชัดไม่กล้ามาเปิดหน้าค่ะ
คือพอเราออกมา แถวหน้าอย่างเงี้ยหลายคนก็แบบมองว่าเอ๊ะมันจะมีกลุ่มการเมืองที่แบบอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเพราะประเด็นนี้มันพอเป็นข่าวสื่อการเมือง
ไม่ใช่ค่ะ คือถ้าดูพี่เองนะ พี่ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองมานาน แล้วพี่ก็ลาออกมาแล้ว แล้วถ้าจะดูว่าจตุพรพรหมพันธ์พี่ไม่รู้จักนะ แต่เขาโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะคะ สสเนี่ย พี่ไม่รู้จักเขา พี่เดินทางไปที่เจนีวา เพื่อที่จะไปร้องเรียนกับ IPU จน IPU มีมติให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทบทวนจตุพรพรหมพันธ์ อันนี้พี่เห็นความไม่ยุติธรรมค่ะ พี่ไม่ได้รู้จักจตุพรเลยนะ แต่เราก็สู้ เพราะว่าเรามีโอกาสที่เราเป็น IPU เราก็มีโอกาสที่จะได้ช่วยในเมื่อเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม อันนี้ก็ไม่มีใครบอก ไม่มีใครอะไรกับพี่นะ หรือถ้าน้องจำได้กรณีที่ ทุจริตแรงงานรัฐมนตรีท่านหนึ่งของพรรคเดียวกันเนี่ย ดิฉันก็ร้องแล้วก็ฟ้องสส จน จำคุก2 ปีรอลงอาญา มันไม่มีใครสั่งพี่ได้หรอกค่ะ แล้วก็พี่ก็ไม่ได้เจอใคร ไม่ว่าท่านทักษิณท่านไหนก็ช่าง คือพี่ไม่ได้อยู่พรรคไหน เพราะว่าพี่เตรียมตัวลงสว 2-3 ปีนะคะ ก็ไม่ได้สังกัดพรรค แล้วก็คิดว่าพี่เป็นสส มานานสายสะพายสายอะไรพี่ได้หมดแล้วนะคะ เหลือแต่สายสิญจน์ที่ยังไม่ได้ แต่พี่คิดว่าพี่ไม่กลัวหรอก ถ้ายิ่งเปิดหน้าอย่างเงี้ยเขายิ่งไม่กล้าทำอะไร นะคะ แต่ก็ขอคุ้มครองพยานจาก DSI บ้างนะคะ ยังไม่ขอนะ กำลังจะขอ แล้วก็คิดว่ามันไม่มีใครสั่งพี่ เมื่อคืนพี่เขียนเองนะ เขียนด้วยตัวเองทั้งคืนอ่ะ ด้วยความรันทดใจ ว่าทำไมกระบวนการมันเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมเขาทำอย่างนี้ได้ ใช้เงินเกือบเป็นพันกว่าล้านเนี่ย ครอบงำประเทศไทยได้ขนาดนี้เชียวเหรอนะคะ แล้วเกิดไม่มีใครลุกขึ้นมาสู้เนี่ย บ้านเมืองก็จะอยู่อย่างเงี้ย อยู่ใต้อานัตเขาอย่างนั้นเหรอนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีกระแสข่าวมาบอกว่าตัวพี่เองเนี่ยเหมือนไปขอลงเป็นสสภูมิใจไทยแล้ว
ไม่เคยค่ะ
ก็เลยเรื่องนี้แค้นใจหรือว่าอะไรไหมครับ
ไม่มีจริงๆนะถ้าจะพูดให้ชัดนะ พี่ไม่เคยพี่เป็นคนไม่ชอบการทุจริตแล้วก็พี่ไม่ได้มี appreciate กับพรรคนี้เลยแล้วการที่พี่ลงสวน่ะพี่ถือความสุจริตเพราะพี่จบปริญญาเอกมาคิดว่าโปรไฟล์ตัวเองดีแต่ที่ไปสภาวันนั้นพี่ไปพบผู้ใหญ่ ท่านหนึ่งที่เคารพน้องสาวเขาอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราอ่ะน้องสาวเขาลงกลุ่มสตรีแล้วเราก็เลยโทรไปว่าให้น้องท่านเลือกเราหน่อยท่านก็โอเค พอโอเคปุ๊บเราก็มองเห็นว่า เราเป็นเด็กเราต้องไปขอบคุณที่สภาเราก็ไปก็นั่งอยู่ไม่ได้ตั้งใจนะคะเจอมท2เขาก็พูดว่าแมวมาทำอะไร แล้วก็เราก็บอกว่ามาขอบคุณหาเสียงสว มาน้องท่าน อดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่งเขาลงสตรีด้วยกัน รัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยก็เลยบอกว่า ทำไมหาเสียงทีละคะแนน พวกผมมีเป็นพัน แล้วอยู่ๆท่านอนุทินเดินมา กับเลขาแล้วก็เขาพาพี่ไปสวัสดี แล้วเขาพูดกับพี่ก่อนนะ ว่ามี voter เท่าไหร่แลกกันไหมอะไรกันไหมถ้าคุณไม่รู้เรื่องการ เรื่องสวคุณพูดทำไมแล้วให้พี่โทรหาสุขสำรวยทำไม ถ้าคุณไม่รู้เรื่องคุณไม่เกี่ยวถ้าคุณลงประกาศไปอ่ะว่า พรรคนี้ไม่เกี่ยวไม่ยุ่งอ่ะถ้าไม่เกี่ยวไม่ยุ่งแค่ประกาศกระดาษใบเดียวเนี่ยมันไม่สามารถลบล้างความผิดได้ สมมุติจะฆ่าในกรในขอประกาศว่าฉันไม่ฆ่าแน่นอนเกิดในกรในขอตายโดยคุณค่ามันก็เป็นความผิดเพราะฉะนั้นกระดาษใบเดียวที่บอกว่าประกาศว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับสวน่ะมันเป็นการแก้เกี้ยวทั้งที่พฤติกรรมทุกคนเห็นหมดว่าใครทำอะไรพรรคไหนทำอะไร เพราะฉะนั้นน่ะพี่ถึงไม่กลัว แล้วสิ่งที่จะฟ้องเราเชิญเลยเพราะทุกอย่างพี่ไม่เคยพูดนะคะ มาสวัสดีพูดก่อนด้วยซ้ำพูดก่อนพี่ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่จะขอเป็นสวไม่มีทางเพราะว่าพี่คิดว่าได้หรือไม่ได้ไม่ใช่สาระหลายคนชวนไป หลายคนนะพวกสสพวกอะไรชวนไปหา เราไม่ไปเรามีศักดิ์ศรีเราไม่สนใจนะคะพี่มาตามกระบวนการที่ถูกต้องตามประชาธิปไตยได้หรือไม่ได้ไม่ใช่สาระเพราะคุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่เป็นสสหรือเป็นสวบางครั้งพี่ไม่พอใจเพื่อไทยรู้ว่าถ้าอยู่ได้แน่พี่ไม่พอใจพี่ก็ออกไปอยู่ที่อื่นได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจมันอยู่ที่ความพอใจของพี่พี่ไม่ได้คิดว่าจะไปขอคนประเภทนี้เป็นด้วยซ้ำนะคะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ